ที่ห้องประชุมศูนย์ฝึกอบรมกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีค่ายพระยาสุนทรธรรมธาดา ตำบลโนนสูง อำเภอเมืองอุดรธานี นายวันชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานเปิดโครงการ ค่ายพัฒนาศักยภาพเด็กและเยาวชน ที่อยู่ในความดูแลของกรมคุมประพฤติ สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดอุดรธานี ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีหน่วยงานภาคีเครือข่ายร่วมพิธี นางวรัญญาภวภูตานนท์ ณ มหาสารคาม ผู้อำนวยการสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดอุดรธานีกล่าวว่า สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดอุดรธานี มีผู้ถูกคุมประพฤติที่มีอายุไม่เกิน ยี่สิบห้า ปี จำนวน ห้าร้อย คน เป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด และคดีที่เกี่ยวกับชีวิตและร่างกาย ซึ่งมีจำนวนเพิ่มขึ้นทุกปีกรมคุมประพฤติในฐานะหน่วยงานที่ทำหน้าที่ในการแก้ไข ฟื้นฟู ผู้กระทำผิดในชุมชน โดยมีเด็กและเยาวชนที่กระทำผิด เป็นส่วนหนึ่งของเป้าหมายที่ต้องช่วยดูแล จึงจำเป็นต้องพัฒนากิจกรรมให้สอดคล้องกับลักษณะทางธรรมชาติ รวมทั้งสภาพปัญหาความต้องการของเด็กและเยาวชน โดยน้อมนำรูปแบบการจัดกิจกรรมค่ายลูกเสือ จำนวน ห้า วัน สี่ คืน เพื่อให้เด็กและเยาวชนที่กระทำความผิด มีเจตคติที่ดีต่อตนเองและผู้อื่น ตระหนักรู้คุณค่าของตนเอง ผู้อื่นและสิ่งแวดล้อม รู้จักวางแผนชีวิตและมีเป้าหมายในการดำเนินชีวิต ตลอดจนได้รับการส่งเสริมด้านการประกอบอาชีพที่เหมาะสม ก่อให้เกิดทักษะชีวิตอันเป็นคุณลักษณะที่พึงประสงค์ในวัยเด็กและเยาวชน เพื่อเป็นทรัพยากรมนุษย์ที่มีคุณภาพสำหรับการพัฒนาประเทศชาติ สมดั่งพระราชปรารภของรัชเกล้ารัชกาลที่หก คือเด็กและเยาวชนรู้จักหน้าที่และประพฤติตนให้เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติบ้านเมือง